เด้อกินข้าวลาบปลาพี่น้องเอ้ย
เอาไปเลย
ลาบปลาตองแซ่บ
อุ้ยเหนียว หนึ่งมือหนึ่งมือ
ก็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 
เด้อบ่เด้อ
ก็อยาก
ๆมาเด้อทั้งไกลทั้งไกล พี่น้องลาวพี่น้องไทยทั่วโลกทั่วเอเชีย ลาบปลาตอง
หัวหัว
หนาวแห้งนี่ปลุกหัวสีผ้านี่แนมมาเบิ่ง
เอ็มแล้วก็ลืมได้ก็นอนหรอก
โอ้โหหนาว
ตัดไม้ผมมือเอาคือปอใหญ่มา
อดเล่นมาหลอกมา ขึ้นมากับลูกเลย
ไม่กินแล้วมาทางออกไปนะ
กิน กินก็มา ยังกินนะกินที่นอน
เอ็มหัวคอน้ำมาหลอกมา
ไม่กินจนนอน
กินก้อยกุ้งมันเด้
อืมเดี๋ยว
ก้อยกุ้งดิบสองจานสวด
คนคนละเลย
มาแข่งขมมันมีหนามเลย
อืม
มาแข่งขมมีหนาม
นี่ต่อ
ผักกะเดากับลาบปลาวุ้ย
ถูกต้อง
กินแล้วมันบ่ได้ขมผักกะเดา
ได้ทำกะเพราจบเกลือขึ้น หวานลง นุ่ยแต่นอกเผา
นะเดี๋ยวน้องทางนี้
บ่ได้
อยู่คนละมันบอก
มาแจ้ง
อ่าฮะ
มาเด้อแซ่บๆเด้อ
ไม่กลัวอยู่
กินข้าวแลงพี่น้อง
นายหลวง
ตัวเดียว
ไม่สบาย
เปิ่มนายหลวงมาอุบิ ว่า
มัน
แต่พอขึ้นไปหน่อย
ก็เราก็เรา
เป็นหักยาได้เด้อเด้อ
ให้หนากินลายเจ็บเส้นหมูมันมาเจ็บเส้น
กินพอไปทางยาไม่เป็นไร
แม่นมันในกก ลวกเลย
บ่ได้ขมเนาะ ทางยา
มันบานบ่ได้เป็นหมากเลย
นิ่มกินแต่นั้นนิ่ม
ยากินกับยังยา
กิน
โอเคนะ
ต้มไข่ตัว เดี๋ยวก็เปียกใส่ไข่ กินสามสี่คำ
มาเยอะ
ทีละคำ
นะลาบปลานะอ้าโธ่คุยให้หลายแต่ว่าคือยันเบิดนี่แต่ต่อย
มาตุ้ย
คุยเขาบ่ไปไหนเลย
ต้องกายขึ้น
หมอนี่ลมหัวปลาหมอนี่หมอ กระมุกขบมอยู่เล็มหัวปลา
นึ่งหมูลงหัวปลา อืมปลากระมังตัวนี้ครับ
อืม
แซ่บ
กินดิจะหึงแล้ว
เนี่ยท้อง
มะเขือนั้นมากแล้วเนี่ย
โอ้
มากเลยเด้
มะเขือ
เก็บสองเทื่อแล้ว
มะเขือใหญ่ๆนะ
อืม
ได้เหล่าอ่าฮะนี่ไงครับ คือว่ามีอะไรมีเหล่ากัน หมด อืม
หยินบองบองยาบายองเข้าไป
ใช่
ข้าวกับอุ่น
มันก็แก้คาวแล้ว
อืม
มันไม่ใช้ มันไม่พัก
อืม
บก
หน่อยแล้วขาวๆ
หอมความอ่ะ
หอมปากหอมคอกินนำกันเด้อ อ้าปิ้งปลาดุกมีแต่ไม้ อาจอ แซ่บเด้หั่นน่ะมัน
ปลาเพชรมัน
เผ็ดว่ะ
กัดมะเขือเขา
เผ็ดสมควร
ขอบใจเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบาย